ออกคันนี้กับเราประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปเกือบแสนกับ Toyota VELOZ หนึ่งจุดห้า PREMIUM ปี สองพันยี่สิบสอง ข้างในจะสวยแค่ไหนไปดูกัน ขุมพลังใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ สี่ สูบ รุ่นพรีเมียมได้ล้ออัลลอยแบบ two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เสริมความโดดเด่นขึ้นกว่ารุ่นสมาร์ท ภายในตกแต่งด้วยสี two-tone ดำเทา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง และไฟ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศที่ดูพรีเมียม มาพร้อมจอสัมผัสที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แอร์แยก สอง โซนเป็นโซนหน้าและโซนหลัง มาพร้อม Wireless Charge และมีชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense คันนี้มีกล้องรอบคันด้วย คันนี้มาพร้อมยางอะไหล่คู่มือชุดเครื่องมือแม่แรง เรียกได้ว่าพร้อมใช้งาน ในราคาไม่ถึง แปดแสน ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย